สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะสอนนะคะ พับริบบิ้นเหรียญโปรยทานในรูปแบบดอกไม้ง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ โอเคเนาะ นี่นะคะ อันนี้ดอกแรก เออ เห็นว่าสีเหลืองมันเรียกอะไรอะ มันแบบมันมันใสกว่านะคะ มันมันขึ้นกว่าก็เลยทำสีเหลืองมาให้ดูเนาะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากวัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีอ่า อ่า อันนี้เป็นวัสดุนะคะ ตกแต่ง เป็นมุก อ่า เหรียญบาทนะคะ กรรไกร นะคะ กรรไกร ก็ ในส่วนของริบบิ้นวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์สอง นี่หรือสิบสองมิลนะคะ อันนี้เป็นเบอร์สองตาละครัง นี่นะคะ เพื่อนๆจะใช้สีไหนแบบไหนลวดลายไหนก็ได้นะคะ ตั้งกล้องไกลไปนิดนึง <laughs> โอเคไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะคะ ก็ตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะ ความยาวเส้นละ สามสิบห้าเซนติเมตร อันนี้เพื่อนไม่ต้องปรับความยาวเพิ่มนะคะ อันนี้ก็บอกเผื่อไปแล้วเนาะ แล้วก็ตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลย นี่นะคะ จับทบเข้ามาแล้วก็ตัดทีเดียวเลย โอเค นะคะ ได้แล้วก็พับ พับทบพับเข้า เข้ามาประมาณเก้าเซนติเมตร นะคะ ประมาณเก้าเซนติเมตร นี่เนาะ ก็พับเข้ามา แล้วก็บีบกดตรงนี้ให้เป็นรอยพับเลยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็ขึ้นฐาน สี่ โดยให้ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนทุกเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งเส้นซ้ายมือนะคะ เส้นที่สองเส้นขวามือ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะ เส้นที่สามนะคะ คล้องเส้นที่สอง นี่นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เราจะคล้องเส้นที่สาม แต่เราจะใช้วิธีโดยการลอดเข้าไปในห่วงเส้นที่หนึ่ง ห่วงนี้นะคะ ลอดเข้าไปเลย แล้วก็ล้วงเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามขึ้นมา ล้วงตรงกลางด้านบนนะคะ โอ้ย นี่นะ โอเค นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย จากนั้นก็นำตังเหรียญมาวางนะคะ ลักษณะนี้นะ พอได้แล้วก็พับเก็บเหรียญนะคะ เฉพาะเส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายสอด นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะ ก็พลิกกลับมา แล้วก็สอดเก็บเหรียญอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยเส้นสั้น เฉพาะเส้นสั้นนะคะ สอดเก็บไปเลย สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลย นะคะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ โอเค พอได้สี่เส้นแล้วนะคะ ก็ดึง ดึงให้กระชับ นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ตัด ตัดนี่นะคะ ตัดให้ ให้เหลือนิดนึง นะคะ เพื่อที่จะสอด มันจะได้เห็นนะคะ ว่าเราสอดข้างบนหรือข้างล่างนะคะ นี่สอดให้ ให้เหลือนิดเดียวประมาณ ไม่ถึงมิลนะคะ ให้รู้แหละว่า เราจะสอดด้านบนหรือด้านล่าง เพราะว่าถ้าตัดชิดเกินไปเราจะมองไม่เห็น <laughs> นะคะ โอเค พอตัดได้แล้วก็ พลิกกลับด้านมา นี่นะคะ เรามาทำด้านนี้ กลีบแรกนะคะ ด้านบน บิดลงมา แบบนี้นะคะ บิดลงแบบนี้เลยนะ แล้วก็อยู่ทางขวามือก็บิดลงล่างนะคะ บิดลงล่างแบบนี้ แล้วก็ใช้ปลายสอด สอดจากข้างนอกเข้าข้างใน นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ โอเคเนาะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ริบบิ้นด้านบน บิดไปทางซ้าย บิดขึ้นนะคะ แล้วก็บิดปลายลงล่าง แล้วก็ใช้ปลายสอด แล้วก็ทำลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบทั้งสี่เส้นเลย นะคะ เส้นที่สาม ไปเร็วแล้วนะ เพราะว่าเราสอนไปแล้วนะคะ เพื่อคนสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ทำไม่ทันเนาะ ก็สามารถหยุด หยุดกดหยุดนะคะ กดย้อนกลับเข้าไปดูได้เนาะ โอเคเนาะ นี่นะคะ ครบแล้วสี่เส้น นะคะ อ่า พอแบบนี้แล้วก็หยิบ เราจะทำกลีบตรงกลางนะคะ ตรงกลางนี้เนาะ นี่นะคะ ตรงกลางด้านบน นี่นะคะ ก็หยิบริบบิ้น อ่า ด้านบนลงมานะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้แบบนี้ เราจะทำข้างซ้ายนะคะ บิดขึ้นมานะคะ บิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็บิดอ้อมไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดขึ้นมา ให้เป็นกลมๆอะค่ะ แบบเนี้ย ลักษณะนี้นะคะ นี่ให้เป็นแหลมๆกลมๆแบบนี้นะคะ เนี่ย นะคะ โอเค จากนั้นใช้นิ้วชี้กดไว้นะคะ พอได้แล้วก็ใช้นิ้วชี้กดไว้ แล้วก็ใช้นิ้ว อ่า ริบบิ้นเส้นด้านขวานะคะ บิดลงล่างนะคะ แล้วก็พลิกริบบิ้นหนึ่งรอบนะ แบบนี้ให้ได้ลักษณะเป็น เรียกอะไร เป็นกลวย เป็นกลวยคว่ำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สอด สอดจาก ริบบิ้นที่เราใช้นิ้วโป้ง อ่า ใต้ฐานริบบิ้นที่เราใช้นิ้วโป้งกดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ก็ใต้เส้นที่เราพับลงมานั่นแหละนะ โอเคนะคะ นี่กลีบที่ได้ก็จะได้แบบนี้ นะ นะคะ โอเค กลีบต่อไปนะคะ ดูอีกหนึ่งครั้งนะ ริบบิ้นด้านบน บิดลงมาใช้นิ้วโป้งกดไว้ ทำด้านซ้ายนะคะ ริบบิ้นด้านซ้าย บิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนให้ได้หนึ่งรอบแบบ แบบนี้นะคะ ตามรูปเลย นี่นะคะ ก็ใช้นิ้วชี้กดไว้นะ แล้วก็ริบบิ้นไป ริบบิ้นด้านขวานะคะ บิดลงล่าง แล้วก็พลิกริบบิ้นหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใช้ปลายสอดได้เลย แล้วก็ทำแบบนี้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ เส้นที่สาม ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นแรกทำแบบไหน เส้นต่อไปก็ ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นชั้นๆ เป็นรอบๆไปนะคะ พูดยังไงเป็นชั้นๆ เป็นรอบๆ <laughs> ก็เส้นแรกทำแบบไหน เส้นต่อไปก็ทำแบบเดิม <laughs> อาจจะพูดให้งงทำไมอะฮะ โอเคนะ นี่นะคะ ได้แล้วทั้งหมดสี่เส้นแล้วนะ นี่นะคะ ก็สำหรับตรงกลางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะติด เดี๋ยวเราอาจะติด ลูกปัดหรือมีมุกมีอะไรก็เอามาติดได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะหลุด เขาจะเด้งหลุดออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ย จะทิ้งไว้แบบนานๆ มันจะริบบิ้นมันจะเด้งออกมาเองนะคะ หรือไม่ก็ถ้าใครไม่ติดก็ดึง ดึงให้แน่นก็ได้ แต่มันก็หลุดอยู่ดี ก็ลองแล้วนะคะ ถ้าตกแต่งเอาอะไรมาติดตรงกลางเนี้ย ก็จะดูโอเค ดูน่ารักนะคะ ฟรุ้งฟริ้งฝาเนาะ นี่นะคะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวรอกาวร้อนร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกด้วยใช่ไหมว่ามันมีกาว กาวร้อนด้วยกาวแบบนี้นะคะ เป็นปืนกาวแบบนี้ นะคะ อันนี้กดสวิตช์ไว้ รอร้อนแป๊บหนึ่ง นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ลองดูว่า ร้อนหรือยังนะคะ ก็ใช้ นี่นะคะ ไปยกปลายกรรไกรนะคะ หนีบไว้ นี่ได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ปืนกาวมาแต้ม โอเค กาวร้อนพอดี นะคะ ติดหนึ่ง นี่ แล้วก็เอาอันนี้มาติด ก่อนจะติดนะคะ ให้ขยุ่ม ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ให้เอริบินเนี่ยมันออก ข้างนอกเนาะ ก็ติดไปเลย ยังไง ให้มาแบบให้ชิดๆกันนะคะ เพราะว่าถ้าติดเราไม่ชิดกันมันก็จะแบะออกเนี่ย เห็นไหม ชิดกันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปแบบ ปรับใช้แก้ไขกันดูนะคะ โอเค ได้ละ ต่อไปนะคะ กิบด้านบน ด้านบนนี้นะ บิดลงล่างนะคะ บิดลงล่างไปทางขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปทางขวานะคะ บิดขึ้นมา ข้างบนให้เป็นสามเหลี่ยมโจๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็สอด นี่เห็นไหมที่เมื่อกี้แต่บอกว่าให้ตัดให้เหลือนิดนึงอ่ะ เราจะได้รู้ว่าเราสอดถูกนะคะ สอดถูกก็จะออกตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราสอดผิดอ่ะ เราตัดลึกเกินไปอ่ะ แล้วเรามองไม่เห็นอ่ะ มันก็สอดริบบิ้นไปมันก็จะไม่ออกมานะคะ มันก็จะติดอยู่ข้างในเนี่ย นะคะ โอเคเนาะ นี่นะคะ ก็สอด ถูกแน่นอนแบบนี้นะคะ ถ้าเราเหลือไว้นิดนึงมันก็จะมองเห็นนะคะ นี่เกี่ยวต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ บิดลงนะคะ แล้วก็บิดขึ้นมา แล้วก็สอดพลิกขึ้นมาสอดตรงนี้เนาะ นี่นะคะ นี่ก็ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลย สาม สี่แล้วนะ งงนะคะ มองในกล้องบ้าง มือตัวเองบ้าง งงนะคะ อ่า โอเค ได้แล้วนี่นะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราไม่ติดอ่ะ หรือถ้าติดไม่ชิดแต่ตรงนี้มันก็จะหลุดออกมาเห็นไหมคะ เนี่ย หลุดออกมา หลุดออกมา ก็ใช้กาว นิดนึงนะคะ โอเค ดันเข้าไป แต่ถ้าแบบติด มัน มัน ตรงเนี้ยมันจะ ถ้าติดทีหลังอ่ะ มันก็จะเลอะกาวนะคะ มันก็จะแบบ ผลงานของเราไม่เนียนนะคะ ก็บีบกาวให้เยอะนิดนึงเนาะ ตอนที่เราบีบใส่ลูกปัดนะคะ ก็บีบให้เยอะนิดนึง แล้วก็ติดให้ครบทั้งสี่ สี่กลีบเลยนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ให้ ให้กาวมาโดนทุกกลีบนะคะ นะคะ โอเคเนาะ โอเคพลิกกลับมาด้านหลังนะ ยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> อธิบายไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ริบบิ้นเราก็จะมาทำกลีบข้างหลังนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้นะคะ นี่ วงวงด้านในเนี่ยนะคะ ก็ด้านบนบิดลงมานะคะ เรามาทำกลีบด้านซ้าย บิดไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดปลายลงข้างล่าง แล้วก็สอดจากข้างบนลงข้างล่าง แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ริบบิ้นก็จะออกข้างล่าง นี่ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำทั้งหมดสี่เส้นเลย อ่า ก็จะเสร็จแล้ว อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ริบบิ้นที่บอกไป อ่า สามสิบห้าเซนนี้เพื่อนปรับไม่ต้องปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะ เนี่ยมันเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเหลือริบบิ้นค่อนข้างที่จะ ยาวนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบ ทำคล่องๆแล้วมือโปรแล้วอะไรแบบนี้ ก็ตัดอยู่ที่ สามสิบ ก็ได้นะคะ สามสิบเซนติเมตร ก็หนึ่งไม้บรรทัดนั่นเอง โอเค นี่นะคะ เหลือประมาณ ห้าเซนติเมตร ถึงหรือเปล่า วัดก่อน วัดให้เพื่อนดูก่อนนะคะ โอ้ ประมาณหกเซนติเมตรนะคะ ถ้าวัดจากยอดปลายแหลมเนาะ ประมาณหกเซนติเมตรครึ่งนะคะ เนี่ย นี่นะคะ หก เจ็ด นั่นแหละ เนี่ยยอดปลายแหลมนะคะ โอเคนะคะ จากนั้นก็ตัดเลย นี่นะ ตัดนะคะ กรรไกรปลายโค้ง ไม่มีปลายโค้งก็ตรงๆก็ได้นะคะ นี่จะตัดง่ายกว่าเนาะ นี่นะคะ พลิกกลับมาแล้วก็ตัด เขาจะตัดได้ชิดกว่านะคะ จะใช้กรรไกรแบบ ปลายโค้งแบบนี้ นี่นะคะ โอเคนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยผลงานของเรานะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ อ่า ลวดลายนี้ก็จะเป็นสั้นๆนะคะ เรียกอะไรอะ ทำง่ายๆ สำหรับใครที่แบบมีเวลาทำไม่มากอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลายนะคะ ที่ทำง่าย ใช้เวลาค่อนข้างน้อยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แต้วด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ